ความลงตัวของแป้งที่พิเศษที่สุด ใหม่พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบาง นุ่ม แป้งสูตรพิเศษบางแต่นุ่ม อร่อยทุกคำที่กัดกับสามหน้าใหม่ที่
Big Match Big ที วี แมตช์ใหญ่ต้องเชียร์จอใหญ่ Samsung Neo คิว แอล อี ดี แปด เค ลดสูงสุด แปดหมื่น บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือน รับประกันสูงสุดนาน สาม ปี หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ยางเสียหายหนึ่งเส้น เราเปลี่ยนให้ฟรีถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ครบไวอุ่นได้ที่คอกลิ
ก็คุณอะเอาแต่รถ
ครับ เพราะลูกค้าน่ารักจนผมต้องลด
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ครบไวอุ่นได้ที่คอกลิ
ศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินปะทะก้าวประตักซินบีมวยไทยและขาวออกศักดิ์พินโยปะทะพายพยัคฆ์สอสมหมายถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปีเรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปีจะเต็มตัวแบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
คุ้มค่าแค่ไหนต้องเช็คก่อนแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยคุ้มจริง
คุ้มค่า
ประโยชน์เต็มๆ
คุ้มค่า
อร่อยด้วยกัน
คุ้มค่า
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อย
คุ้มค่า
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
ความสุขของผมอยู่ในนี้
ไปทั้งบ้านก็สนุกทั้งบ้าน
เที่ยวเดียวจบ สบายสบาย
ทีมเดียวกันจะแยกกันได้ไงใช่ไหมล่ะ
ทุกวันมีความหมายเมื่อมีเราไปด้วยกัน All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย ใหม่พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบางนุ่ม เครื่องเน้นๆที่เดอะพิซซ่าคอมพานี เย็นๆรสบ๊วย สยบร้อน อร่อยเต็มรสชาติ
สิบเอ็ด เที่ยงกับ สิบเอ็ด นาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับคุณผู้ชมครับอ่ะ